สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมอุตุได้ออกประกาศเรื่องพายุวิภา และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่ 16 ค่ะ โดยพายุดิเปรสชันวิภาได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะคะ ซึ่งคาดว่าจะอ่อนกำลังลงอีก โดยมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนออกไปทางประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ 25-26 กรกฎาคมค่ะ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ด้านตะวันตกของภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมแรงด้วยนะคะ และสำหรับทะเลอันดามันตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนช่วงนี้เรามาตรวจสอบอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ ที่ภาคเหนือวันพรุ่งนี้จะมีฝน80%ของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 30 องศา มาต่อกันที่ภาคอีสานพรุ่งนี้จะมีฝน60%ของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 33 องศา ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝน60%ถึง70%ของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 33 องศา มาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ พรุ่งนี้จะมีฝน30%ของพื้นที่กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศา สูงสุด 37 องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันพรุ่งนี้จะมีฝน30%ของพื้นที่กับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศา สูงสุด 35 องศา กลับมาที่กรุงเทพและปริมณฑลกันบ้างนะคะ พรุ่งนี้จะมีฝน70%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศา สูงสุด 32 องศาค่ะ กรมอุตุได้แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งเสี่ยงจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในวันพรุ่งนี้ คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนดูตามหน้าจอกันได้เลยค่ะ ภาคเหนือหลายจังหวัดเลยนะคะ เช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และอุตรดิตถ์ค่ะ มาต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ พรุ่งนี้แจ้งเตือนที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ และนครพนม ภาคกลางที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกให้เฝ้าระวังที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือ และฟังประกาศจากหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะ